ทั้งหมดเนี่ยเอาไปเลย เอาถูกๆ 3,000พร้อมส่ง ตัดให้เลย กี่ยอดอ่ะ1 2 3 4 ยอด ตัดไปทั้งหมด เอาไปปลูกเอง 3,000ฮะ เธอไม่พูดเหรอ
พูช้าง <laughs> ก็พูดจบ
พูช้างด่างใช่ใช่เนี่ย 1 ยอด2
ให้แม่พูดให้จบ
3ยอด4ยอดเนี่ยเอาไปเลย 3,000 3,000เนี่ย 3,000
พูช้างด่างเนี่ยค่ะสี่ยอดเนี่ยเอาไปเลย3,000นะคะ เอาให้เลย
ถูกๆอ่ะถ่ายสวยๆดิ
เนี่ยค่ะ เนี่ยหนูถ่ายแล้ว
ถ่ายสวยๆดูสิมีใครสนใจไหม
ค่ะพูช้างด่างนะคะสี่ยอดนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้น
เอาไปเลย 3,000
เอาไปเลยนะคะ3,000นะคะ เนี่ยค่ะให้ดู สี่ยอดนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน